สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องจงคนภูเวียงเด้อค่ะ มื้อนี้ไปเฮ็ดงานทำความสะอาดแล้วก็เลย มีเวลาเหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> อันก็เลยว่า ไปหาเห็ดข้างบ้านนี่ก็น่าสนดอก หาได้เห็ดเอียง <laughs> ก็สิเห็ดอยากได้เห็ดปวกเหลือหลายเห็ดอย่างอื่นได้พอแล้วไหม เดี๋ยวไปหากันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บ้านข่อยติดป่าทั้งสองฝั่ง <laughs> นะอันนี้ก็มีแต่เห็ดได้ในป่านี่เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งป่าครั้งนี้ล่ะค่ะ ไปกันเลย ค่ะ อันนี้เห็ดตอสน บานเบิดแล้วแม่พี่น้องเบิ่ง ถ้าอ่อนๆนะเป็นตะกินอยู่เนี่ย เห็ดปวกพี่น้องมันถึกฝน โอ้ยเฒ่าเบิดแล้ว เสียดายเนาะ อืม ขาก็ไปแล้วพุ่นนะ เอาได้แต่ดอกนี้แหละ เบิ่งอันมันถึกฝนก็เปี้ยเบิดแล้ว โอ้ยแต่เสียดายแท้วะ ฝนตก ฝนตก ฝนตกมึงเนี่ย บานจนอันนี้เน่า อืม เห็ดหนวด นี่ก็ขาบุบไปแล้ว มึงนี่เป็นป้าบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย อัน แต่บ่มีหน่วย ก็สิล่นเบิดแล้ววะหรือจังใด ว่ามีแต่ป่า มีแต่ป่าบลูเบอร์รี่ อุ้ยเห็ดอะไรนี่ เห็ดเพิ่ง <laughs> บานเบิดมึงดู เห็ดเพิ่ง พูน่ะ เพิ่งแค่อยู่หานตอนนี้ มึงดูปีหน้าจังสิมาหรอก พูน่ะบานเพอเวอร์อยู่พุ่นล่ะ เห็นบ่ค่ะอู้น เราสิได้รู้ว่าหมองนี้มีเห็ดเพิ่งสัน โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใกล้ๆบ้านมึงเด้นี่พูน่ะ เน่าเบิด โอ้ยเนาะพูน่ะพูน บานเทะเลออยู่ เอ้าปีหน้าข่อยกระจองซั่นแล้วแถวนี้ <laughs> มันเห็ดเผิงพี่น้องบานเน่า เป็นหมู่เต็มอยู่ เผิงสีน้ำตาล <laughs> พี่น้องคะก็ได้เห็ด คอนสนแล้ว พูนะ เห็ดต่อสน เดี๋ยวเก็บก่อน ได้เห็ดต่อสนแล้ว ดูเอาดูเอา เบิ่งว่าขามันหอดอ่อนหอดใส นี่แหละค่ะเห็ดต่อสน นี่ มันถืกฝนนะมันบานอันนี้แล้ว บาน พูนะเห็นไหมคะ เขาจะเป็นจุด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 ดำดำ น้ำดอกเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดต่อสน กลิ่นหอมด้วยนะทุกคนเนี่ยเวลากินนะหอมอร่อยเห็นปะคะเขาจะเป็นจุดดำๆน้ำดอกเขาอะค่ะ เพราะว่าข่อยเคยกินเนาะ เนี่ยค่ะ อุ้ยเยอะ ตอนนี้กำลังออก เยอะแยะเลย มีดหั่นเอารถ นี่ พูนะสวยมากมึงดู ต้มยำตายเคยกินอยู่ เคยกินอยู่แล้วมันหายากความเด้ พี่น้องเอ๋ย เนี่ยค่ะ อันนี้มันถืกฝนค่ะลายมันก็เลยเบิง มัน หลุดแนงสินะ ลายมันก็เลยเป็นจางๆเนี่ยค่ะดอกเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมจุดดำๆแซ่บเด้อสิบอกให้ เนี่ย ข่อยก็ตั้งใจมาหาเห็ดนี่แหละ นี่ค่ะโอ้ยหมานคัก <laughs> อร่อยมากเลยนะเดี๋ยวสิแกงมื้อแลงนี่แหละ นี่เห็ดใส่ยำติ ทั้งอยากกินยำได้มื้อนี้ แต่อันคิดอยู่ว่าสิยำใส่หยังเนาะ ก็สินี่เด้เห็ดนี่ก็ยำได้ แต่ว่าต้มมันสุกเนี่ยค่ะ เนี่ยเสียไปใส่ยำมันเส้นสั่น อันนี้เป็นเห็ดหนวดค่ะ คล้ายๆเห็ดแครอทนะแต่เห็ดนี้จะใหญ่กว่า มันกรอบๆได้พี่น้องเนี่ยก็ค่อยสิเอา บานใหญ่เห็นปะแต่เราต้องไปผ่าค่ะมันเป็นหูข้างใน ยำกรุบกรุบพุ่นเลยเนี่ย นี่ค่ะ ใหญ่มาก กรอบกรอบเลย เนี่ยแต่เขายังลงไปนี่ก็เป็นแม่น้ำค่ะพี่น้อง ก็บ่มีแนวย่านดอก ตั้งแต่มิดๆเนี่ยเห็นแล้วเห็นน้ำอยู่เนี่ย เห็ดละมีสุหม่อง เบิ่งเห็ดหนวดนี่หลายหลายเบิ่งดู เดี๋ยวข่อยอยากได้เห็ดอัน คอนซนไหม เห็ดต่อซน เห็ดอันนี้เพิ่นออกหลายๆข่อยก็บ่เอาหลายดอกว่าข่อยเอาน้อยเดียวเนี่ย มันก็กินได้คือกันเห็ดซุมนี่ หมูเห็ดปวกจนอัน บานเน่าทิ่ม เสียดายแท้ โอ้ย ดอกน้อยแท้มันถือฝนเนาะมึงดู ขาไอ้วงแหวนมันหายไปใส่ เห็ดต่อสนพี่น้องมันบาน เดี๋ยวย่างไปใกล้ๆกันเป็นตาเอาบ่ โอ้ย ปาด พุ่นนะ ปาดพุ่นนะข้างบนก็มี เห็นบ่ค่ะพี่น้องเบิ่ง บานเบิดแล้ว พุ่นนะ เธอเลยพุ่นก็มีพุ่น โอ้ย เกิดจนบาน เดี๋ยวเก็บเอา บานก็สิเลือกเอา อันนี้คือของ อันอยู่ในตะกร้าที่ข่อยเก็บเนี่ยมันสิตุ่มแล้วมันจะเป็นจังซี่ เอาเบิ่งก่อนว่ามันเป็นตาเอาบ่ ถ้าเอาได้ก็เอา อันฝนตกห้ำมันค่ะเบิ่ง ก็สิเน่าถิ่มซื้อแล้วนี่ เหนียวแล้วแหม เห็ดมันเหนียวแล้ว ขาเหนียวแล้ว อ๋อบ่เป็นตาเอาดอกเนาะ มันบานเบิดแล้ว จะไปเบิ่งหม่องใหม่ดู ป้าพี่น้องเบิ่งบานเบิด อันนั้นเป็นตาได้บ่นั่น พุ่นน่ะ เกิดจนบานเบิดแล้วพุ่นพูน โอ้ยเนาะ ขามันก็สิเหนียวเบิดแล้วเนี่ย เอาแตะดอกมันติ พอได้อยู่เด้อล่ะ เนาะเอาดอกมันก็ได้โอ้ เลือกเอา เอาไปต้มไว้ นี่ค่ะ เขาบานแล้วเขาก็เลยเป็นจังซี่ นี่ <laughs> โอ้ยจนสิเน่า ขาก็สิหยาบแน่นะ โอ้ป่านนี่สิบ่มีเห็ดอัน นั่นอยู่ติเฮือนี่แม่ แม่นบ่นี่ บ่แม่น <laughs> ว่ามันเห็ดนางลม นางลมนางฟ้า นี่โอ้ยไปแล้ว แก่แล้ว เอาแต่ดอกมันนี่แหละ เอา เอาแต่ดอกมันค่ะ สะอ่อนคักมันเฒ่าไปแล้ว พูนมองบักไง เดินย่างไปเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาบานเบิด <laughs> ถ้ามันบานจังซี่มันก็บ่คือดอกตูมแล้วเนาะ เนี่ยเห็ดมันสิเน่า ค่ะเบิ่ง เสียดายเนาะ เบิ่งดอกอ่อนๆ อ่อนๆพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องจ๋า บานทิมเบิด ป้าเสียดายคัก ได้แต่ดอกมันนี่แล้ว เอาแต่ดอกมันนี่แหละ ดอกตูมมันน่ะจังแซ่บมึงดู โอ้ย เป็นแต่แซ่บบ่ถ้าดอกอันจังสิ เนี่ยมันสิเน่าแล้วตัวนี้ เนาะโอ้เสียดายเถอะวะ สิเน่าเบิดแล้ว อันนี้เป็นตาได้อยู่นี่ นี่อันนี้อ่อนอยู่ อ่ะ โอ้เสีย สิเน่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ่ทัน ขาก็ไปละ เดี๋ยวยังไปปาดเอาที่บ้าน สมว่าเห็ดต่ออีหลีเนาะ ต่อซ้ำนี่ก็ออกเด้อ <laughs> เนี่ยตอนนี้น้อยพากันออก เน่าแล้วเบิ่ง <laughs> เห็ดเน่า ก็บ่เชิงว่าเน่าหลายดอกขึ้นลาแน่แล้ว เนี่ย ก็เป็นก็ยังมันขึ้นลา สิเอาก็เลยบ่กล้าเอาเบิ่งดู เป็นขึ้นลานะ นะ ก็บ่เอามันละเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้แต่แนวเดียว เห็ดบานเบิดค่ะ ถ้าบ่บานนะสิได้แต่ดอกตุ้มๆหลายๆ เนี่ยค่ะ มีแต่แนวเดียวเต็มป่าอยู่ หรืออาจสิเป็นเพราะว่าเขาออกแล้วบัดนี้เขาบ่ได้มาเบิ่ง ก็บ่ได้อยู่เนาะ มันออกเป็นรุ่นๆเนาะ เห็ดปวกสิเบิดเห็ดปวกบานเฒ่าเบิด ก็เห็ดอันนี้ก็ออกมา เป็นแต่มีเห็ดนางฟ้าอยู่เด้ สิมีบ่ ป้าก็ได้ <laughs> ย่างเล่นไปเรื่อยๆย่างกลับบ้านเนี่ยนะ